สวัสดีครับท่านผู้ชมเพื่อนๆครับ วันนี้ เรา ต่างพบกับการเปลี่ยนแปลงครั้งที่ยิ่งใหญ่นะครับ การเปลี่ยนแปลง ที่มากคุณค่า การเปลี่ยนแปลงที่ ถึงเมื่อถึงกาลเวลา แน่นอนครับ เรา คงปฏิเสธไม่ได้ครับงานระบบออนไลน์ครับ ทุกๆอย่างกลายเป็นเป็นเรื่องของออนไลน์ทั้งหมดครับ แนวความคิดนะครับต่างๆเราก็จำเป็นต้องพัฒนาปรับปรุงตามเหตุการณ์นะครับ แต่ คนรุ่นเก่านะครับ อย่างรุ่นเราๆนะครับอาจจะ วัยพ้นไปแล้วที่จะศึกษาออนไลน์แต่ก็ยังมีลูกมีหลานมี พี่น้องนะครับที่จะคอยแนะนำให้กำลังใจกับพวกเราอยู่เราก็เรียนรู้ เอา ลูกหลานนะครับมาเป็นคุณครูให้เรานะครับ ออนไลน์ครับงานออนไลน์ โดยทั่วไปนะครับในความคิดครับ งานออนไลน์เนี่ย เป็นงาน ต้องที่ต้องใช้ความจริงใจครับ ในการพูดกันนะครับเพราะว่า เราจะทำอะไรจะคิดอะไรนะครับ โลกก็รู้แล้วว่าในสิ่งนี้ การเป็นไปอย่างนี้ความอยู่อย่างนี้เราไม่สามารถจะหลีกหนีสายตาของชาวโลกได้ครับโดยเฉพาะในระบบ Facebook หรือระบบต่างๆครับเราก็จำเป็นต้องเอาความเป็นจริงนะครับออนไลน์เช่นเดียวกันเลยครับงาน ออนไลน์ก็มีการหลอกก็เยอะนะครับขอให้มีการวิจารณญาณว่าเราจะทำอย่างไงนะครับ งานออนไลน์จำเป็นต้องอาศัยความเป็นจริงครับแล้วเราจะประสบกับความสำเร็จแน่นอนครับ งานออนไลน์ในมุมมองนะครับในมุมมองโดยทั่วไปนะครับ งานออนไลน์สามารถ เคลื่อนทรัพย์ของเราบนพื้นดินไปอยู่ในอวกาศบนท้องฟ้าบนดวงดาว บนดาวเทียม บนโทรศัพท์มือถือแบบง่ายๆงั้นนะครับถ้าเราสามารถเอานำเอาความเชื่อถือต่างๆไปใส่ลงไปในโทรศัพท์ได้ในเรื่องโลกของออนไลน์นะครับนั่นแหละครับท่านผู้ชมมันคือความสำเร็จที่ท่านจะต้องได้พบอย่างแน่นอนครับงานออนไลน์ในอดีตนะครับงานออนไลน์ในอดีต เป็นงานที่คนไม่ก็ไม่ได้สนใจครับบางทีเขาก็บอกว่างานพวกสิบแปดมงกุฎสมัยก่อนนะครับ มีการหลอกกันเยอะเลยครับแต่ปัจจุบันออนไลน์พัฒนากลายเป็นงานที่เลิศที่สุดในธุรกิจยุคปัจจุบันและยุคอนาคตนะครับงานออนไลน์ครับแน่นอนครับอนาคตจะต้องสดใสนะครับแน่นอนเลยเราจำเป็นต้องมาเรียนรู้และก็ต้องยอมพัฒนานะครับพัฒนาอะไรบ้างเลยครับพัฒนาความคิดครับคิดในสิ่งที่เป็นไปได้สิ่งที่มีจริงสิ่งที่ว่าใช่สิ่งที่ว่าชัวร์และพร้อมที่จะโชว์ในสิ่งนั้นๆนะครับเอาแหละเราเอาอดีตมาครับ มาเปรียบเทียบกับงาน ในอนาคตอดีต ต้องลงทุนสูงเยอะมากแต่งานออนไลน์นี่นิดเดียวคือใช้ความคิดและกระบวนการพยายามแห่ง ความจริงใจนะครับเอาล่ะแล้วครับ อีกข้อหนึ่งในความ ในความเป็นจริงออนไลน์คือต้องอาศัยงานที่มีความเป็นจริงไม่หลอกประชาชนไม่หลอกชาวบ้านไม่หลอกองค์กรไม่หลอกตัวเองเช่นเดียวกันครับมันต้องมีมุมมองครับมุมมองหรือทัศนคตินะครับในทางที่ว่าบวกนะครับอาจจะลำบากนิดๆหน่อยๆโดยการเรียนรู้ตัวเองเอาไปเอาตัวเองไปเรียนรู้จาก YouTube ต่างๆจาก ผู้ที่มีความสำเร็จแม้กระทั่งรุ่นลูกรุ่นหลานนะครับ <coughs> มุมมองจงทำให้เป็นประโยชน์เรียนรู้เป็นให้เขาเป็นครูกับเรานั่นแหละครับครูที่มาจากจักรวาลคือคนรุ่นใหม่นะครับ ถ้าเราเรียนรู้ได้นะครับแน่นอนครับออนไลน์คืองานที่ประสบความสำเร็จในอนาคตอย่างแน่นอนยิ่งบุคคลที่ประสบความสำเร็จในชีวิต คน อายุสามสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้าสิบหรือร้อยปีก็ตามนะครับแต่เรา สามารถมองโลกอนาคตได้จากงานออนไลน์นั่นคือกำไรของชีวิตครับขอให้เราตัดสินใจแล้วก็ก้าวสู่ความสำเร็จ ในยุคใหม่ยุคออนไลน์ยุคที่ เด็ดดอกไม้ และ หนึ่งใบ เด็ดใบไม้ยอดหญ้าหนึ่งยอดสะเทือนถึงดวงดาวนั่นหมายความว่าความสำเร็จต่างๆรอยยิ้มความหวังและโอกาสของเราฝากใน ธุรกิจออนไลน์ในโลกของออนไลน์นะครับท่านผู้ชมขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านประสบกับความสำเร็จในโลกของออนไลน์นะครับขอให้โชคดีสำหรับวันนี้คงจะต้องได้เวลาลาก่อนแล้วครับท่านผู้ชมสวัสดีครับบ๊ายบายนะครับ